อ้าวนี่ ไม่มางับ <laughs> ทางนี้ อ่ะชอบกินลูกใหญ่ไม่กินลูกเล็กอ่ะ <laughs> คึกกันละ ลูกนี้กินก็ลูกนั้นอร่อย ตกลงลูกใหญ่อร่อย ลูกเล็กไม่อร่อย อร่อยอย่างเดียว
ไม่
รู้สึกจะไม่มีความสุขว่ะรู้สึกจะจ๋อย ตัน ตันจ๋อยเลยเหรอตัน น่าจะสบายนะตันนะ ตันทำหน้าดิ ตัน ไม่หนกเหรออาบน้ำอ่ะ ไม่หนกเหรอ
เล็บติดกรอบกระมังแล้วตรงนี้
ตอนนั้นเฉยมากเลย ตู
หนาวแล้วนะ
ตู เฉยมากเลยตู
เห็บแล้วไม่เห็บมันแบนขนาดนี้ แก้วเลย มาอีกแก้วอีก อันนี้ผ้าไม่เปียก
รู้สึกเธอชอบกล้องนะเธอมองกล้องจังเลย
ผ้าใช่ไหมผ้ามันทำหนูเจ็บใช่ไหม กัดมันเลยกัดมันเลยกัดผ้ามัน
หลังจากอาบน้ำ
กัดผ้ามันเลย
อ่ะ ตัน ตัน ไม่สนใจเลยตัน ตันอาบน้ำเป็นไงบ้างตัน
นั่นก็เห่าไม่เลิก
เขาไม่ให้น้องทะเลาะกันเขามาห้าม เขาไม่ให้น้องทะเลาะกัน
ขู่ตัวบน
กลัวน้องทะเลาะกัน บอกห้ามทะเลาะกันสิ ลูกหมาเล่นลูกหมาเล่นหมาใหญ่นึกว่าเป็นเรื่องจริง
อะไร
เอาละ เอาละ
กำไรขู่มันก็เห่า
เขาสองตัวเล็กเขาเล่นกันอยู่ แล้วเขานึกว่าเล่นจริงมั้ง ไปละ
มันกลัวถึงกับลุกเลย
หนูเขาลงมาหมดละลงมาเลยอดเล่นเลย กำลังเล่นสนุกหิว หิว ทำยังไงกับเจ้าของเขาล่ะหิวอ่ะ
ตูบอกว่าใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นรอก่อน
อะไร อะไรเองกำไร
รอก่อนหิวได้กินอาหารแล้วหิวอ่ะ นั่นโดนดุ <laughs> เอาละพี่ดุแล้ว พี่เลี้ยงดุแล้วนี่พี่เลี้ยงดุเลย เสียงดังพี่เลี้ยงดุ บ่นแล้วน่ะ ตามเขาไปทั่ว งุนงานละ พี่เลี้ยงไปได้แล้วไม่มีอะไร มันเห่างั้นแหละ พี่เลี้ยงผิดสังเกตเห่าอะไร พี่เลี้ยงเขาจะไม่ยุ่งเลย ถ้าไม่มีเสียงเห่าแก <laughs> นั่นแหละ พี่เลี้ยงแกเบื่อเบื่อแล้ว
ตัน รอสิ รอก่อน โอ๊ย หัวโขก
น่ะดูเรียบร้อยเห็นไหม
อ้าวอ้าวมารยาทดีๆหน่อย มารยาทหน่อยเอาให้ตูก่อนนั่น
ไม่แย่งกัน เดี๋ยวชามตกเดี๋ยวชามตก
โอ้ยตายแล้ว
เดี๋ยวเสียวชามตกโอ้ยไอ้ตัน ตันสุดยอด
แบบ งับเงา
ตันท่ามึงอ่ะ
ติดหัวเลย
น่ากลัวมาก
เขาบอกว่ากินอร่อย
ท่าเธอน่ากลัวมาก เหมือนไม่ได้กินมาหลายวันเลยนะ
เออ เลย
ไม่ ให้กินมื้อไหนก็อาการนี้ไง
กินใช่กินมื้อไหนอาการนี้หมดเลย
เออ Enjoy มีการช้าบนอีก แย่งกันต่ออ้าวแย่งเอาตายละ